ดูได้นะคะ อันนี้คืออะไรคะคุณ อันนี้คือมีความแบบว่า เป็นปาปารัสซี่ฉันคือเลดี้กาก้าใช่ไหมคะนิกกี้มินาจใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หรือว่ามีความเป็นลีน่าจัง หรือว่าเป็นคุณระเบียบรัฐหรือว่ามีความเป็นจินตลาพูนลาภสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนบอกคนไหนเบนคะ
ชื่ออะไรนะ
เธอจะเอาทั้งสองคนเลยเหรอ
ฉันได้หมดทุกคนเลย
แล้วทั้งสองคนก็จะเอาคนนี้เลยเหรอ
ใช่ ฉันได้หมดทุกคน
เมียเขาดูอยู่
เอาละค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ แยกย้ายดีกว่าค่ะ
แยก
ฉันคือใคร ฉันคือปิงปอง ชื่อเล่นชื่อปิงปอง ก่อนเกิดอะก่อนที่จะชื่อปิงปองอะฉันชื่อคิงคองมาก่อน ในคืนวันที่แม่น้ำคำแตกนั้นแม่ฉันฝันว่าคิงคองมาถล่มบ้านฉัน คิงคองตั้งแต่เด็กๆอีดอกสักพักสักพักเปลี่ยนเป็นปิงปอง เพราะว่าลูกปิงปองมันกระเด็นกระดอน มันอยู่ที่ไหนก็ได้ มันไม่เป็นอะไร มันเกิดโรงพยาบาลนพรัตน์มินบุรี หน้าปากทางเข้าสวนสยามอะค่ะอีดอก ตั้งแต่อนุบาลนะคะ ที่โรงเรียนสุดใจวิทยาคมนะคะ อาจารย์ได้เลือกไปอยู่ห้องอนุบาลกอไก่ เป็นเพื่อนผู้หญิงทั้งหมดเลยเป็นผู้ชายคนเดียว แล้วเพื่อนนะคะ ก็เห็นว่านั่งข้างกับอีมุกก็เชียร์ให้รักกับอีมุกก็ไม่ชอบอีมุกก็เลยถีบอีมุกตกบ่อกบนะคะ แล้วเรื่องนี้อีดอกลืมแล้ว อยู่ดีๆก็ไม่นานมานี้นะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งมาสะกิดไหล่แล้วบอกจำได้ไหมนี่สะสิเพื่อนสมัยอนุบาลจำเรื่องอีมุกได้อีดอกเป็นเรื่องจริง ก็ไม่มีมวลร่างกายที่ว่าผอมนะคะ เป็นมวลร่างกายที่แน่นมาตลอดถึงไหนแล้วนะ รู้สึกว่าความอ้วนมันไม่เป็นปัญหา เพราะเราอ้วนแบบแข็งแรง เรามีการยกของยกอะไรอยู่ตลอดเวลา เคยเต็มที่อ่ะ มวลร่างกายผอมสุดคือ หนัก 85 คือลดความอ้วนเพราะว่ามีความรักไง และเพื่อนสะกิดว่ามึงไปเพิ่มความอ้วนเพราะหน้าตอบเหมือนคนดูดยาบ้านึกออกไหมเพื่อนไม่เข้าใจ เพราะว่าผู้ชายมีเยอะแล้วแฟนกล้องไม่หาผู้ชายนะคะพอผู้ชายเยอะนะคะเมื่อผู้ชายเยอะนะคะเราก็เลยที่จะเปลี่ยนนะคะให้มีความเป็นทางเลือกใหม่นะคะให้ดูเก๋กว่าคนอื่นนะคะเป็นกระเทยซะดีกว่านะคะ เป็นตุ๊ดจะได้ดูน่ารักนะคะเพื่อให้โลกนี้สวยงามนะคะ เอาต้องมองกล้องไหม เอาละคะการเรียนใช่ไหมคะฉันดูเหมือนไม่มีการศึกษาแต่ฉันก็เคยศึกษาร่ำเรียนมาก่อนนะคะคือฉันก็มีความเรียนในตอนอนุบาลเรียนโรงเรียนสุนใจวิทยาสักพักหนึ่งไปเรียนที่โรงเรียนมินบุรีก็ไปต่อที่โรงเรียนบางบัวทองพอจบบางบัวทองปุ๊บก็รู้สึกว่าเราพอแล้วที่จะมีเพื่อนผู้หญิงลองเรียนช่างดูไปสมัครไทยวิจิตรศิลป์อาชีวะอีดอกเป็นกระเทยคนเดียวในโรงเรียนอาชีวะนะคะเมื่อจบแล้วก็มีความไปศึกษาต่อทางด้านออกแบบแฟชั่นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ฉันนะคะเป็นตัวแทนของมหาลัยนะคะไปประกวดฟิสิกส์โลกนะคะทางด้านความรู้เชิงวิทยาศาสตร์นะคะของโลกนะคะปี 2514 นะคะและก็ยังเป็นนะคะตัวแทนของประเทศไทยนะคะไปประกวด เชียร์ลีดเดอร์เป็นยอดระดับโลกนะคะ
จริงหรือโกหก
อีดอกโกหกสิคะคุณผู้ชมคะ ก็ที่ต้องมาขายของเพราะว่า มีความต้องใช้เงินก็คือพอพ่อตายปุ๊บเนี่ยเราก็เลยต้อง มีรายรับแล้วเพราะว่า เราเคยใช้เงินมาตลอดแล้วก็ต้องมีเงินเข้ามาบ้างต้องขายของ ใช่ ชีวิตส่วนใหญ่ในการทำมาหากินเนี่ยเราทำงานเกี่ยวกับเสื้อผ้าใช่ไหมล่ะเราก็ต้องมีการเตรียมตัวในการแบบตัดเย็บเพื่อเอาของมาก่อนมาขายให้มีความแบบ มีความเก๋แล้วก็ต้องใช้เวลาในส่วนนั้น นี่คือเหตุผลที่ฉันยังดูแลตัวเองเป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยเป็นอึ้งยงในมังกรหยก ถามอะไรนะ ถามอะไรนะ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันหามาได้เนี่ยฉันก็ให้นางนับพอนางนับปุ๊บ นางก็เอาไปเลยแหละ แต่ก็โอเคนะคือตอนนี้เราได้ทำมาหากินอยู่ในสถานที่ที่มันมีความเป็นย่านแหล่งสวนลุมของวัยรุ่นและของที่เราขายก็ตรงกับ target พอดีเพราะฉะนั้นเงินก็มีความหามาได้โดยสบายใจส่วนใหญ่ 80% เนี่ยฉันจะเป็นคนทำเองก็คือเอาบางทีก็เอามือสองเนี่ยมา development ใหม่ให้มีความ ถึงใจเอาเสื้อของคุณป้ามาทำให้มีความเก๋ไก่เอาเสื้อมาปักเอาเสื้อทุกอย่างมาทำให้เกิดความเก๋ ก็เลยคนให้รับความตอบรับดี ก็คือว่าที่ไปเข้าวงการแบบบ้าๆบอๆเป็นพิธีกรในช่องสารแนอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่า ตอนฝึกงานเหมือนที่พวกเธออะปี 3ต้องไปฝึกงานตามหน่วยงานใช่ไหมฉันน่ะก็มีความไปฝึกที่สารแน จากนั้นพอฉันเข้าไปปุ๊บเนี่ยฝึกในแผนก costume ฉันก็ไม่ได้ทำ costume ฉันก็เข้ากล้องเลยพี่เปิ้ลนาคอนขอให้ว่าให้ฉันแต่งตัวเป็นผู้หญิง แล้วฉันก็เลยมาแล้วคงคิดว่าคนอ้วนแล้วจะดูตลก <laughs> เมื่อฉันใส่ชุดสบายนะนางก็ว่านางฉันว่าโอเคฉันก็อ้าว เกี่ยวกับเทพนะคะอันนี้ ความรักเหรอคะ เกิดมา 26 ปีนะคะ ไม่มีแฟน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อินกับเรื่องนี้ แต่ถามว่าไขว่คว้าอยู่ไหม ก็ไม่ได้ไขว่คว้าอะไร แต่ว่ามีเรื่อยๆนะคะ เธอต้องลองจนในวัยเด็กดูนะคะ ตอนเด็กอะเรามีความสุขหาได้ง่าย บางคนอะถ้าบ้านเขามั่งมีอะคนบ้านเด็กคนรวยนะเขาก็จะพาลูกไปเที่ยวสวนน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย เราเป็นเด็กยากจนนึกออกไหม เราเล่นดินเล่นหินเล่นทรายเล่นทรายผมตัวเองก็มีความสุขแล้วนึกออกไหมทำตาเหล่ใส่กระจกอีดอกมีความสุขที่หมาย มันก็เลยทำให้มองว่าความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ไกลตัวเนี่ยอยู่แถวเนี้ยแถวเนี้ยเนี่ยอยู่ไหนวะ เนี่ยอยู่ในเนี้ยอ๋อง่ายๆ ถึงอาจารย์ธีรวัฒน์นะคะ นี่นะคะ เด็กนะคะ มันตั้งใจนะคะ มันหอบไฟหอบกล้องหอบอะไรมานะคะ อาจารย์ค่ะ ให้มันไป เอาให้มันผ่านไป หรือจะให้มันเต็มเลยก็ได้นะ มันแต่งตัวกันมันเนี่ยน่ากลัวมันยืนคู่กับศาลพระภูมิคนไหว้มันด้วยนะคะเนี่ยคุณอาจารย์ค่ะ ให้มันไปนะคะ มันตั้งใจนี่หนูเห็นถึงความสามารถของเด็กๆนะคะ อนาคตของชาติอย่าไปสอนมันเลยค่ะอีกปีหนึ่งให้มันผ่านๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hey, watch out for this. Watch out for this. Hey, watch out for this. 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 I the maddest lyrics. Mash up the place, push you are not for this. Yo, me nah miss number one panelist. Hey, girl, them a twist waistline can't resist. Hey.